ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน เกล็ดยาภูมิปัญญา หลวงปู่ ในค่ำคืนนี้ตรงกับวันที่สี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ถึงเวลาที่จะต้องมา ไลฟ์สดเพื่อเป็นการเรียนรู้เป็นการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับ การใช้สมุนไพรไทย ให้เกิดประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตในการบรรเทาทุกข์ ที่เกิดแก่ร่างกาย ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำ หนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่งเป็นต้นไป คืนนี้เป็นตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบ
สิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า ว่าด้วย น้ำสมุนไพร สามสาย สบายอุรา ในการดูแลสุขภาพ ให้แก่เราท่านทั้งหลาย ได้จดได้จำนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดในค่ำคืนนี้ เราท่านทั้งหลายคงรู้จักสมุนไพรและวันนี้ ก็ได้ดูตามข่าวคราวแล้วว่าโรคร้ายยังไม่สงบ แต่ก็ต้องดำเนินการ คือในการประกอบธุรกิจในการทำหน้าที่ของแต่ละคนก็ขอเจริญพรทุกๆท่าน ที่ ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ เพื่อเป็นประโยชน์เตรียมสมุดปากกาให้พร้อม นะโยม ตอนเย็นๆตอนหัวค่ำๆที่เราจะจด แล้วก็สามารถติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ได้ในค่ำคืนนี้ แล้วก็ จดคืนนี้น้ำนี้จะช่วยปัญหาในการดูแลสุขภาพเช่น มีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อมีปัญหาเรื่องไม่ค่อยขับถ่าย มีปัญหาเรื่อง กรดไหลย้อน มีปัญหาเรื่อง ลำไส้ไม่ดี ผะอืดผะอม นะไม่ค่อยถ่ายท้อง เขาเรียกว่าเสียดลมเสียดแทง สรรพคุณของสมุนไพรชุดนี้เนี่ย สามารถดูแลสุขภาพเกี่ยวกับปัญหาที่ดังอาตมาว่าแล้วก็เป็นการรับประทานเพื่อดูแลสุขภาพ ส่วนประกอบสำคัญคือหนึ่ง ผักชี นะญาโยม ผักชีใบจักนะผักชีใบจักยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งอ่ะ มาแล้วโยม ผักชีใบจัก เจริญพรทุกทุกคนทุกท่านนะอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ พี
ไพบูลย์
ไพบูลย์ สุดารัตน์ แล้วใครอีกนี่โอ้ N O W
นพศ
แล้วก็เจอีทใบ ใบ ใบกบรมดำ คี
กนกขันธ์
ยุมกุ้ง คุณชูเจริญพรผู้ติดตามรายเดือนครบเดือน จอดก่อนเข้าเข้าสู่สาระที่เป็นประโยชน์ก่อน ผักผักชีผักชีใบจากโยมที่ใบหยักจากใบใหญ่ๆถ้าเท่าสองนิ้วเนี่ยนะพอดีไม่ได้ถอนต้นไม้ดูนะ เอาผักชีเอารากผักชีล้างให้สะอาดห้าราก นะ รากผักชีห้ารากล้างให้สะอาด ถอนมา สองกระเทียม นะ กระเทียมไทยนี่แหละเอาสิบห้ากลีบ เอากระเทียมไทยสิบห้ากลีบ กระเทียมไทยสิบห้ากลีบสาม พริกไทย ห้าถึงสิบเม็ด พริกไทยห้าถึงสิบเม็ดทุบให้แบนๆพริกไทยแก่นะโยม พริกไทยแก่หรือพริกไทยแห้ง เอามาห้าถึงสิบเม็ดทุบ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 พอหยาบหยาบ ให้นำสมุนไพรทั้งหมดนี้ไปต้ม น้ำ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีหรือว่าหนึ่งลิตรครึ่ง นะต้มหนึ่งลิตรครึ่ง เพื่อ ดูแลสุขภาพ ด้านใดมีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อ มีเป็นลมบ่อย บำรุงหัวใจ ดูแลสุขภาพอวัยวะภายในได้ดีวิธีการรับประทาน ให้รับประทานก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้วเป๊ก ก่อนอาหารเย็นหนึ่งแก้วเป๊กน้ำที่เหลือให้อุ่นไว้ น้ำที่เหลือให้อุ่นไว้นะคุณโยมเจริญพรโยมบุญยิ่ง แล้วก็ปัทมัน ปัทมัน นวลเป็นยังไงบ้างเรื่องที่ฝากไว้บุปผาโยมออสชื่นใจ แล้วก็โยมอันโยมป๊อก
สุมาลี
นิวัฒน์ รังสฤษดิ์โยมลีคุณจิรพันธ์ทองอิน แล้วว่าใคร ใบกอบลมดำจ้าพอสำเภาคึกคักรอเรือพายไปโอเคนะ น้ำที่เหลืออุ่นไว้ อาการยกตัวอย่างเช่นรู้สึกว่ามันเรอเหม็นเปรี้ยว ก็สามารถรับประทานและ ร่างกายแข็งแรงและหายจากโรคร้ายได้ มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อก็รับประทาน สามถึงสี่ วันอาการก็จะดีขึ้น มีปัญหาเรื่องไม่ค่อยขับถ่าย นะระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี ก็จะช่วยระบบขับถ่ายดีมีปัญหาเรื่องลำไส้ นะก็จะช่วยในการดูแลลำไส้ได้ดี เด็ก ควรรับประทาน ช้อนยาเด็ก ช้อนยาของเด็ก ยังดูแล ทำให้การหายใจจมูกโล่งสดชื่น บำรุง ทำให้จมูกโล่งสดชื่นนี่คือสรรพคุณน้ำสามน้ำอะไรมี
น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรหนึ่ง
ยา ขนาดที่สองร้อย เจ็ดสิบเก้าชื่อว่า
น้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อน
น้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อนเจริญพรโยมพงพันธ์ จ้าจ๋าช่างพูดป๋องน้อยหน้าน้อยนวลราชัน นะทุกๆคน น้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อน น้ำดื่มนี้ก็เรียกว่าน้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อน หรือจะแทรกหญ้าหวานเล็กน้อยนะให้แทรกหญ้าหวานเล็กน้อยก่อนจะดื่ม เอาหญ้าหวานมาสักห้าถึง สามถึงห้าใบใส่เข้าไปแทรกเล็กน้อย นะจ๊ะ ทวนใหม่ก็คือ น้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อน ช่วยดูแล อวัยวะภายในเช่นลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อน มีปัญหาเรื่องลำไส้ เป็นโรคกระเพาะ จุกเสียดแน่นท้อง น้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อนช่วยท่านได้สมุนไพรหาง่ายๆใกล้ตัว เอารากผักชีจาก ที่มันเป็นใบหยักๆใบใหญ่ๆนะห้ารากล้างให้สะอาด สองกระเทียมกี่กลีบสิบห้ากลีบ
สิบห้ากีบ
เล็กๆสามกระเทียมห้าถึงสิบเม็ดเอาขอโทษพริกไทยห้าถึงสิบเม็ดแก่ก็ได้แห้งก็ได้ทุบๆๆพอหยาบๆต้มน้ำหนึ่งลิตรครึ่ง เมื่อต้มเดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำไว้ เวลาขนาดรับประทาน ให้รับประทาน ก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้วเป๊กก็ใส่ใบหญ้าหวานไป ถ้าไม่มีใบหญ้าหวานก็ใส่น้ำอ้อยไปเล็กน้อย นะเช้าเป๊กเย็นเป๊กก่อนอาหารถ้าเด็กก็รับประทานตามช้อนยาเด็ก จะช่วยให้การหายใจ ลำไส้และก็กรดไหลย้อนนะดีมากทำเป็นน้ำดื่มใส่ตู้เย็นก็ได้โยม ใส่ตู้เย็นไว้ใส่หญ้าหวานไปด้วย ใส่ตู้เย็นไว้ ดับกระหายคลายทุกข์ร้อนดีมากเลย จึงได้ชื่อว่าน้ำดื่มสามสหาย คลายทุกข์ร้อนโยมดวงกมลอาภรณ์สังแก้วสันติเจริญพร ชัดชัย แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ นัด ครับผมเจริญพร
ณรงค์
หัวใจสีเขียว จ้าทุกๆคนทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง กิจกรรมเพจไลฟ์สดของเรา ญาติโยมกำลังรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านตำรับหลวงปู่ห้าสิบหมู่เก้าตำบลบางพร้าวอำเภอหนองสองจังหวัดชุมพร แล้วก็รับชมใน คีรีวงศ์สาม เพจวัดน้ำตกวัดคีรีวงศ์ และเข้าไปดูใน ช่องทาง วัดคีรีวงศ์ เว้นวรรคชุมพรคือช่อง YouTube ได้ก็ติดตามให้ด้วยนะตอนนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบห้าคนแล้ว เหลืออีกไม่เท่าไหร่จะครบ หนึ่งพัน นะ แล้วก็กิจกรรมแจ้งยอดผู้ที่ รับสมัคร เกี่ยวกับการอบรม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ในการทำ โครงการ กินสมุนไพรอย่างไรปลอดภัยปลอดโรคครัวไทยครัวโลก ตอนนี้ก็สี่สิบกว่าท่านและยอดของท่านของกลุ่มบัณฑิตอาสาอีกห้าท่าน ก็รุ่นที่สอง สอนเรื่องการใช้สมุนไพรทำเป็นอาหารในครัวเรือนที่เราท่านทั้งหลายกำลังทำกินอยู่แต่อยากจะต่อยอดทำอย่างไรให้ถูกกับโรคถูกกับ ร่างกายที่เรากำลังเป็นอยู่นะก็ขอเจริญพรทุกท่านมีสมุนไพรแก้ข้อเข่าเสื่อมไหมคะสุจิตราเจริญพรนภัสสนภัสพรเจริญพร เอส ยู พี เจริญพรแม่นางชุมพรเจริญพร โยมชีนีเจริญพร นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ทุกท่านจะต้อง อมีสมุนไพรคนละหนึ่งอย่างซึ่ง ตอนนี้ยอดก็สี่สิบกว่าคนรุ่นที่สอง รุ่นที่สามอีกมีสามรุ่น นะ สอน ยกตัวอย่างแกงจืดมะพร้าว บำรุงหัวใจ แกงอย่างไรทำอย่างไรมะพร้าวแบบไหน ในการดูแลหัวใจ อ่านี่คือแกงจืดมะพร้าวอ่อน แกงจืดน้ำเต้า แกงจืดน้ำเต้ายำ ตำทอด เมล็ดกระถิน ใบชะพลูแก้โรคไมเกรน อ่าเป็นต้น ต้มยำทำแกงใบมะรุม ทำอย่างไรให้ดูแลเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดเม็ดเลือด ต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วดูแลคนที่เป็นโรคมะเร็ง อ่าแล้วก็ ต้มปลาช่อน เกี่ยวกับการดูแลไต ซุปไต้ติ่ง ในการดูแลไตคนที่มีปัญหาเรื่องไตระยะหนึ่งสองสามสี่ระยะต้องฟอกแล้ว ซุปไต้ติ่งสุดยอดน้ำซุปในการดูแลไตได้อย่างดีนี่คือสิ่งที่เราจะอบรม สอนให้ทำเป็นอาหารกินในครัวเรือนลูกเด็กเล็กแดงกินได้ทั้งหมดเป็นการต่อยอดให้โยม ได้รู้จักใช้สมุนไพรเป็นอาหาร อาหารบำบัดโรค ใช้ยาเป็นอาหารอาหารเป็นยาในครัว อาตมามีความเชื่อว่าโยมทุกท่านที่สมัครเข้ามาเนี่ย สามารถทำอาหารจากสมุนไพรได้ทุกคน แต่ว่าจะได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่เท่านั้นเองวิธีการ การนำเอามาใช้ จะเป็นใบเป็นดอกเป็นก้านเป็นกิ่งเป็นรากยกตัวอย่างว่าการเอาใบชะพลูมาทำเอาส่วนไหนมาทำให้เกิดผลสำเร็จการเอาฝักมะรุมใบมะรุมอ่อนยอดเอาส่วนไหนมาใช้ ใช้เข้าประกอบกับสมุนไพรอะไรกับเนื้อสัตว์อะไรแล้วกินแล้วปลอดภัยกินแล้วหายไกลโรคกินแล้ว ไม่เป็นอันตรายอันนี้คือสาระสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนยี่สิบสอง ยี่สิบสามและยี่สิบสี่พฤศจิกายน สอนทำจนเป็น สิ่งที่เตรียมก็คือ ชุดกันเปื้อนหมวก ส่วนอุปกรณ์ครัว ก็จะมีเตรียมพร้อมที่วัด นี่คือสอนทฤษฎีช่วงเช้าภาคบ่ายปฏิบัติ วันแรกก็คือเมนูเกี่ยวกับใบชะพลู แกงจืดมะพร้าวอ่อนไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องไข่ทอดเรากินทั่วไปปกติ ไข่ทรงเครื่องกลิ่นหอม แก้กองธาตุบำรุงไขธาตุทำอย่างไรกินแล้วปลอดภัยปลอดโรคกินอร่อย สามารถไปต่อยอดเปิดเป็นร้านอาหาร ทำเป็นเชฟ ในโรงแรม ทำเป็นอาหารตามสั่งอะไรก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่เราต้องการ จะให้แก่ญาติโยมทุกท่าน ที่มาที่มีความสนใจ ก็รับรุ่นที่สองห้าสิบท่าน รุ่นที่สามก็ห้าสิบท่านใครที่พลาดรุ่นที่สองก็ไปเรียนรุ่นที่สามนะ สอนจนเป็นถ้าไม่เป็นก็ไม่อยากกลับบ้านอยู่ที่วัดเลย ใครทำแกงจืดมะพร้าวอ่อนไม่เป็นก็แย่แล้วแหละนะมะพร้าวแบบไหน แกงเผ็ดมะมะพร้าว ยำมะพร้าวต้มซุปมะพร้าว ทำยังไงบำรุงหัวใจ ลดป่วยลดโรคด้วยสมุนไพรในครัว ตู้ยาสมุนไพรในครัวตู้ยาสมุนไพรในครัวตู้ยาสมุนไพรในบ้านทำยังไงเรามีของอยู่ใกล้บ้านทั้งหมด มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะนาว หอมเทียมกระชายมีอยู่แต่ทำอย่างไรที่นั่นเอง รู้ว่าโยมมาทำได้ ทำต้มยำเป็นแต่ต้มอย่างไร รักษาเกี่ยวกับโรคเช่นเป็นหวัดคัดจมูก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดไขมันลดเบาหวานลดความดัน ยำตะไคร้ยำอย่างไร ซุปตะไคร้ทำยังไงเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปัสสาวะ ต้มยำ ทอดนึ่งผัดชาใบผักกระเฉดผักกระเฉดคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก เราก็สอนเรื่องการใช้กระเฉดผักกระเฉดดูแลเกี่ยวกับข้อดูแลแก่มวลกระดูกที่มีปัญหาจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยนี่คือการ อบรมแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยม เข้ามาเรียนรู้นะในการใช้สมุนไพรเป็นอาหารเป็นสิ่งที่ดีและสามารถต่อยอดเปิดร้านอาหาร เป็นเชฟเป็นเชฟอยู่แล้วก็ต่อยอดเชฟขึ้นไปอีกให้เป็นเชฟที่มีฝีมือลือชื่ออาหารอร่อยลิ้มรสถูกรสถูกใจ ใครๆกินแล้วติดใจโอ้มันอร่อยเคยกินต้มยำมาทั่วแล้วแต่พอมากินต้มยำปลาช่อนกับโกจุลาลำพา พอมากินแกงจืดกินมาทั่วหมดแล้วพอกินแกงจืดมะพร้าว แกงจืดมะพร้าวกินอย่างไร บำรุงหัวใจ อ่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ เราจะแกงจืดพลีกล้วย เราจะแกงจืดพลีกล้วยอย่างไรต้มยำพลีกล้วยอย่างไรแกงเผ็ดพลีกล้วยอย่างไร ยำพลีกล้วยอย่างไรปกติเราก็ยำได้คนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวาน เอาพลีกล้วยมาทำยังไงเอาไส้กล้วยมาทำยังไง นะจ๊ะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำซุป น้ำซุปสมุนไพรทำยังไงให้มันมีกลิ่นหอม เราก็ทำเป็นอยู่แล้วแหละ จะใส่ใบเตยหอมแต่สมุนไพรที่มีมากกว่าใบเตยหอมที่มีกลิ่นหอมมีเยอะแยะหมด เอาสัดส่วนส่วนไหนของสมุนไพรมาใช้ เช่นเนียมหอมตะไคร้ต้นตะไคร้หอม อ่าที่มีกลิ่นหอม ต้มยำขมิ้น เพื่อดูแลเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะลำไส้ คนที่มีปัญหาเรื่องริดสีดวง สามารถเรียนรู้และเอาไปใช้ ทำกินที่บ้าน ปลอดภัยปลอดโรคนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ เจริญพรทุกท่านทั้งสี่สิบหกท่านถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็สามารถที่จะแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับคนอื่นเพราะการเรียนรู้สมุนไพร เป็นหน้าที่ของเราท่านทั้งหลายที่จะต้องสืบสานสืบต่อ การเรียนรู้สมุนไพรเป็นการบำบัดโรคทางกายกายดีใจดีเป็นการปฏิบัติธรรม ร่างกายเราเมื่อห่างไกลโรคก็สามารถไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลนั่งสมาธิทำสิ่งดีให้แก่สังคมได้เห็นคนเจ็บ ไข้ได้ป่วยทุกข์ทรมานแก้การสงเคราะห์ช่วยเหลือด้วยการสมุนไพรก็เป็นการสร้างบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าชีวิตคนสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นคืนนี้น้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อนทวนใหม่นะจ๊ะโยม คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเป็นหวัดคัดจมูกมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลำไส้ลมจุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อการขับถ่ายผิดปกติลองต้มน้ำดื่มสามสหายไว้ใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้รับประทานก็ได้ วิธีการ ส่วนผสมประกอบไปด้วย รากผักชีใบจักล้างให้สะอาดห้าราก สองกระเทียมไทย สิบห้ากลีบ สามพริกไทยห้าถึงสิบเม็ดแก่ก็ได้แห้งก็ได้ ตำให้แหลกนำไปต้มน้ำ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีหรือว่าลิตรครึ่ง ต้มให้เดือดกรองแต่น้ำไว้ ที่หลังก็มาใส่หญ้าหวาน ถ้าจะรับประทานแบบเย็นก็พาไปใส่ตู้เย็น ถ้าจะรับประทานแบบอุ่นๆก็ใส่แก้วแป๊กก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็นครั้งละแก้วแป๊กเด็กก็ช้อนยาเด็ก จะดูแลเกี่ยวกับสุขภาพก็เรียกว่าน้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อน ลองดูของง่ายๆใกล้ตัวทุกบ้านมีพริกไทยใช่ไหมมี ทุกบ้านมีกระเทียมมีไหมมีทุกบ้านมีรากผักชีไหมมี สามารถบรรเทาหวัดคัดจมูกสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยในยามที่บ้านเมืองกำลังเกิดทุก โรคอาละวาดอาระบาดอยู่สามารถดูแลได้ทำเป็นน้ำดื่มไปไหนก็จิบตลอดป้องกันโรคร้ายที่เกิดขึ้นได้เป็นการเสริมสร้างภูมิ จิบ ไปไหนก็จิบไว้มาถึงบ้านก็จิบไว้ไม่ติดโรคร้ายที่กำลังระบาดของง่ายๆกับตัวสามารถ ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องไอ ในการติดโรคร้ายหรือรองโควิดหรือผลกระทบจากการใช้ยาหรือวัคซีนอะไรก็ตามสามารถดูแลสุขภาพตัวนี้ได้เพราะนั้นจดจำไว้รากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่หญ้าหวานขอบคุณมากเจริญพรโยมเกงเผ็ดนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยทำเป็น ทำเป็นก็คือต้องมาลงภาคปฏิบัติมาเรียนรู้ ต่อไปเราก็จะลงภาคปฏิบัติให้ พรุ่งนี้ก็จะทำภาคปฏิบัติเกี่ยวกับน้ำมันทา ยาอม เกี่ยวกับน้ำดื่มสามสหายแล้วก็ทำ พรุ่งนี้เป็นวันที่ห้านะเรียนเรียนภาคทฤษฎีเสร็จก็ลงภาคปฏิบัติ แต่อยากจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือจะได้มาเรียนเข้าใจสอนนี่คือสัดส่วนแบบนี้นี่คือสมุนไพรแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องรู้สมุนไพรก่อน ว่าใช้ส่วนไหน รักษาโรคอะไร ต้มอย่างไรปริมาณเท่าไหร่ดื่มอย่างไรข้อห้ามอะไร วิธีกิน ผู้ใหญ่เด็กบุคคลทั่วไปกินยังไงนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด รู้ รู้ง่ายรู้หยิบได้เขาเรียกว่าใช้ง่าย ใช้คล่องปกป้องตัวเอง รู้วิธีการใช้ใช้ง่าย ดูแลสุขภาพตัวเองได้
ผักชีใบจักคือผักชีฝรั่งใช่ไหมคะ
เขาเรียกผักชีใบจากกระโยมสุดารัตน์ใบใหญ่ๆยากไปแต่ไกล ใบใหญ่ๆที่มันมีใบจักจักข้างๆเขาเรียกผักชีใบจักหรือเปล่าวะโยมพี่แกง โยมชื่นใจ ผักชีใบจักกับโยมสุดารัตน์นั่นแหละ ใบใหญ่ๆ นะใบใหญ่ๆแล้วก็ข้างๆมันก็ใบจัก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 นั่นแหละไม่ใช่ผักชีฝรั่งเขาเรียกผักชีใบจัก อ่าไม่ใช่ได้พระไม่ได้เอาเอารูปมาดูมันมีอยู่นะเดี๋ยว ถ้าไม่เข้าใจก็อ่าเดี๋ยวจะทำลง YouTube แล้วก็มีรูปให้ดูด้วยแอดมินก็จะพาลงดูพา ไปโหลดลงไปไว้ใน YouTube อ่า ก็จะครบสามร้อยตอนก็จะพิมพ์ไปอีกเกล็ดยาเล่มที่หนึ่งก็พิมพ์ไปแล้วเกล็ดยาเล่มที่สองก็พิมพ์ไปแล้ว และเกล็ดยาเล่มที่สามก็กำลังทำเมื่อครบอีกหนึ่งร้อยตอนก็จะออกเป็นเกล็ดยาบำรุงสุขภาพต่อไปก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารสมุนไพร เกี่ยวกับเมนูที่หนึ่งเมนูที่สอง วันละหนึ่งเมนู เพื่อดูแลสุขภาพนะ เพื่อดูแลสุขภาพเมนูเกี่ยวกับไมเกรนเอาอาหารอะไรมาอย่างไรบ้างเราจะสอน แต่จะได้ผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อ ทราบทฤษฎีและลงมือปฏิบัติและประกอบต้องของจริงจึงจะเข้าใจ นะจ๊ะโยมใบยาวๆค่ะถูกต้องถูกต้องจ้ะ ดีค่ะอาจารย์แจ้งนะคะ ดังเพนกวินผักชีใบใบเลื่อยโอเคลุงทงลมโป่งทางเดินหายใจ อาชิส้มเกิดเจริญพรภาวินี จ้าทุกคน ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ส่วนในเรื่องสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน ยังได้ทำกิจกรรมดีๆและยังแจกจ่ายยาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคร้ายที่กำลังระบาด แจกจ่ายกันไปทั่วฟ้าเมืองไทยกินกันทั่วฟ้าเมืองไทย มีศูนย์รับยาทั่วประเทศ มีกรุงเทพก็มีทุกเกือบทุกจังหวัดสามารถติดต่อสอบถาม add ไลน์เบอร์นี้มาแล้วก็จะส่งชื่อที่อยู่เพื่อจะไปรับยาได้ อยู่ใกล้บ้านท่าน ก็จะไปมอบยาหรือ จะ inbox เข้ามาทางเพจวัดขอรับยาก็ต้องช่วยอนุโมอนุโมทนาค่าจัดส่งเท่านั้น ส่งไปให้ถึงบ้านก็เรายังส่งอย่างตามปกติ ยังส่งเยอะตามปกติ แล้วโรคนี้โรคร้ายที่กำลังระบาดก็ยังไม่สงบ เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสงบก็ได้ประกาศไปแล้วบางสิ่งบางอย่างเราก็พูดออกไลน์ไลฟ์สดได้บางอย่างก็พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนปิดอีกนะจ๊ะโยมแต่ขอให้โยมมั่นใจถือว่า ขอให้โยมมั่นใจถือว่า โรคร้ายที่กำลังระบาดจะกำราบได้ด้วยสมุนไพรไทยในครัวเรือนทุกบ้านมีทั่วประเทศทุกคนเป็นหมอยาที่ดีคือยาในครัวหมอที่ดีก็คือตัวเราเองจำไว้ ยาที่ดีที่สุดคือยาอยู่ในครัวหมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองรู้วิธีการใช้รู้กลิ่นรู้รสรู้สัดส่วนวิธีการใช้วิธีการกินชีวิตปลอดภัยห่างไกลโรคเพราะนั้นในค่ำคืนนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำการถ่ายทอดเกร็ดยาภูมิปัญญาของศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก ยังได้ดำเนินการ ถ่ายทอดเกี่ยวกับการใช้ยาอย่างถูกต้องหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ประชาชนที่ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพ จะในรูปแบบของอาหารเป็นยายาเป็นอาหาร ในรูปแบบของสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ในการบำบัดโรคร้าย ในรูปแบบของการ ใช้ และวิธีการและข้อห้ามต่างๆอันจะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านขออย่าได้ปิดกั้นสิ่งดีๆช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เพื่อให้คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากได้ทราบว่าเออถ้าท่านมีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อมีปัญหาเรื่องปวดหัวตัวร้อนมีปัญหาเรื่องลำไส้ลมเสียแทงใช้น้ำดื่มสามสหายคลายทุกข์ร้อน เพื่อบรรเทาบำบัดโรคให้ร่างกายแข็งแรงเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ มีคำถามอะไรไหมจ๊ะเท่าไหร่นะทุ่มเท่าไหร่นะ
ทุ่มครึ่งนะครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนหลายที่รับชมรับฟังวันนี้เป็นวันธรรมสวนะ ขอคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณปกป้องรักษาอย่าลืมรักษาศีลห้าดูแลสุขภาพ ศีลธรรมกลับมาโลกาจะสงบสุขขอให้ทุกคนทุกท่านมีศีลมีธรรมประจำจิต ให้ครอบครัวของท่านและประชาชนชาวไทยทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญห่างไกลจากโรคร้ายขออย่าโรคร้ายเข้ามากล้ำกลายให้ห่างไกลออกไปพันลี้หมื่นลี้ให้ออกไปนอกอยู่จักรวาลขอให้ประเทศชาติกลับมา ใช้ชีวิตตามปกติชีวิตหน้าที่การงานธุรกิจต่างๆก็ให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติบ้านเมืองเราจะได้สงบสุขในค่ำคืนนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามช่วยดูแลเพจวัดเป็นปากเป็นเสียง ให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญพบกันในในวันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเจริญพร